รถงามๆเลยรถไฟรุ่นนี้นะรถไฟฟ้าสงสัยต้องเป็นรถไฟฟ้าขาบวนล้านสร้างแน่นอน <c oughs> งามงามงามขันชีชีเพิ่นกะต้องได้ซื้อปี้น้ำเพิ่นได้ <c oughs> ขันตอนร <c oughs> ับสมสร้างก้อนบาทนี่ <c oughs> แค้นสร้างเพิ่นวนะ่าหัน เดี๋ยวเราจะพาเขาไปรับชมโตสร้างแป๊บนึงไปขี้ได้ซื้อปีขี้เลยเออวะเออโอเคโอเคเดี๋ยวบนป้ายคนก่อนกิจกรรมกับสร้างกิจกรรมเกี่ยวกับสร้างเนาะเดี๋ยวบนป้ายจนอยู่ใส่ปล่อยมันไปรถนะหลานเพิ่นอยากเขับไปในไม้ตู้ไนดึงไว้ไป สถานที่เยี่ยมชมแห่งแรกพี่น้องเพื่อสร้างสบายดียินดีต้อนรับอันนั้นเพื่อนมี้เอออันนี้อาหารเกือสร้างพี่น้องมาสมสร้างก่อนอบอนขายปีอันใดก็ได้เน,นอกก็จินได้สร้างน <c oughs> ี่ว่าผู้ขาย เมนบ่อบอกูปผู้ขายวันนี้เอาบัเมียนวัสั้นดิเอาผู้ผู้ผู้ใดสั้นมามามาเบื้งสร้างขึ้กันมาเกิดขายก็ได้เอาตกลงขายหรือบัขายรูปเออผู้ใดผู้ขายคนมาทั่วไป เงินค่ะสิพันธ์วะเส้นหนึ่งกตากตาละเส้นเงินใเออเออโอ้เดี๋ยวชมสร้างก่อนแขนสร้างเพินบานเปิดบริการแล้วพุ่นไปแขนสร้างพญ่พุ่นพี่น้องแขนสร้างหลวงพระบางไปเฝันกันทางพุ่นอยากเอาไปเบิ่งสร้างตัวจริงอันนี้เป็นสร้างป้อม อันนี้มันสร้างป้อมสร้างจำร้องสร้างโตแท้ละพ่นกำลังเกลือจะพ่นพี่น้องบ่ิการแสดงของสร้างไปนำโอ้พ่นคือสีหิวแหงแหละเอ้าใส่ขอสัมผัสเนี่ยอสัมผัสสร้างจับกันได้พี่น้องโอ้กินเป็นตะแซบแท้ เออเออสบายดีมีอะไรแนะนำนเป็นผู้อันบริการสร้างวะหมเออตอนหับแจกเนาะสามพี่น้องจกโตเบิ่งกันเดอร์สามสี่สิบห้าปีมีสี่โตเนาะสี่เชือกเนาะ สิบปลายปีกระซำนี้แล้วขอบใจสิบหกปีสิบหกปีกระซำนี้เออขอบใจโอ้โหคนสั่งขอบใจเออคนฟังภาษาคนหูเรื่องเนาะขอออกก่อนเออกะชิมีประมาณนี้แหละพี่น้อง เกี Two ่ยวกับสร้างสีโตบักใหญ่แล้บสบายดีกับลาเด้เจ้าก็ต้องมาสบายดีไปี้สบายดีเออเพิ่นจะเอาโซอันลามไว้เนาะตีนจะเอาโซลามตีนสร้างไว้โอ้ยสาักนมาม่มาเอาอปา้มา สถานที่แห่งต่อไปอีกซึ่งจะเป็นสถานที่ได้ฮั่นเดี๋ยวเข้ามาติดต่างกันอีกพี่น้องายขึ้นรถโปรแกมต่อไปคือส่วนพูนซุกพี่น้องอยู่ในระหว่างการเดินทางเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วทางเขานะทางเขส่วนพูนซุกแล้วบาทสวนพูนซุก คือทางเขาในสถานที่บนท่องเที่ยวบอนสมอีกสถานที่หนึ่งเรียวขวาฟ้าแมนเมืดแล้วเนาะในเขตมีหอส่วนพักสถานที่พักพ่อนจนคลายอีกสถานที่หนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเล่นพี่น้องมาพักค่อนมาเยี่ยมชมหลวงพะบางพารามอเตอร์หลวงพะบางพารามอเตอร์ขั้นตอนต่อไปคือเดี๋ยวเราจะพาเดินชมภายในส่วนพูนสุกเนาะไปกันเลย นนนนสำหรับบอลที่ว่าวิวงามๆไปทงนาเนะาะเพิ่มักจะมาถ่ายในจุดนี้เนาะยินดีตอนครับสู่สวนพูนสุกป,ปกติแล้วเพิ่นจากเขาจะมาถ่ายวิวบอลน,นี้ตอนเพิ่นช่วงเหตดนานนะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเกี่ยวเขาออกแล้วเดแต่ว่าหากว่าท่านเด็กกูเขาได้คือจะมีการขกเกี่ยวใหมๆ่ๆบรรยากาศส่วนพูนสุก เราก็จะมีทางรถไฟแลนเล่นสำหรับเด็กน้อยเดี๋ยวห้าไปเบิงอันนี้เมนลางล้างรถไฟแลนอ้อมส่วนแลนอ้อมสะน้าหนองน้ำพนทิมีให้สำหรับเด็กน้อยดอกะชีเลนสถานีหลวงพรบางวาสันเตอันนี้พุทนจำลองสื่อเน,อะนาะเชย่ไฟบอกสถานีหลวงพบางวาสันเ่ ออบอนนางสมนางพักพันขี่รถไฟโอ้ไปไกลเติบได้นี่บอนทางรถไฟพ่นจีให้บริการหนักทองเทียวนี่เนาะล้วเฮ็นมึงจีเลนดนอ,อ้อมไปทางปูนปูนที่ว่าเป็นฮาวสีว,ว็ขาวเหมยนแหละจนกลับมาทางด้านนี้คืน ยังไปก่อนเลยมันจะมีเป็นสะพานไม้พี่น้องให้ไตสำหรับส่วนพูนสุกแต่ยังขึ้นอยู่กับเมืองหลวงพระบางคือเก่าพี่น้องเมืองหลวงพระบางช่วงเกี่ยวเขาช่วงฤดูเก็บเกี่ยวช่วงนี้นะช่วงไทยเดือนสิบเอ็ดปีสองพันสิบสี่เดี๋ยวเขามารับชมเพราะว่าเขามีโอกาสมาตอนนี้ได้บันตอนเพิ่นเกี่ยว ก็เลยมาทันตอนเพิ่นกู้จำเนี้เป็นยามช่วงที่ว่าเขากระลังเหลืองกระลังออกม่วงนี่กระชิบสวยสดงดงามเลยบรรยากาศอันน่าจ,จะดีกว่านี้มาตอนนี้ก็เห็นตะเพิ่นกู้เขาเห็นตะเพิ่นมัดเขาแล้วเดอ้อสวยงามโอ้เขานี่คือต้นสูงแท้ส่วนตัวนี้จำเนี้ยคือจำเนี้ยอยู่ใกล้ต้นไม้พผลม,มันเลยอันนั้นบางงามจุดนี้เนาะมันเลยเขียวอยู่ จนด้านหน้าที่เราเห็นเ่นกำลังมัดเข่าพี่นอ้องทีงานมัดเขาเ่าพนเป้าบอกหล,ลายคน,เป,นเป็นสิเป็นเศร้าคนผุนแหละมัดเข่ากำลังเก็บกู้กำลังเก็บกู้ตัวนี้ก็ยังบ้านในเก็บยังเป็นฝาดไปอยู่ เดี๋ยวเขาเดินชมไปรอบๆอ,อ,อีกจักน้อยหนึ่งก่อนส่วนโปรแกรมต่อไปเขากะตัดกวางซีพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามตัดกวางซีช่วงท้ายอีกคนหนึ่ง้อพี่น้องเดี๋ยวเขาจะอัปเดตให้เบ่งอีกอันนั้นเพิ่นบริการยังล่ะเพิ่นบริการอียังย,งยูห่หันคือมีถ้วยมีอ่ง,องโอ้เขาเจ้าสร้างจองเขาเตรียมไว้ให้แขกเป็นบ่โอ้ห้องบริด้จองสำเนา โอ้เอาว่าไปยังเธนาเขาคอยจั้างจองอยังเขาบุหัวจะได้มาก็เลยว่าได้สร้างจองแต่มันมีแขกที่ว่าสร้างจองรายการอาหารเ,รเพี่น้องอยู่ในส่วนพูนซุขจะเป็นตัวเป็นตัวแบบนี้แหละสำหรับแขกที่ว่าต้องการมาเป็นทีมบอกเป็นขบวนพิจะมาจองสถานาที่ไไโอ้พ่นผมมีหอดอันไทยแล้พี่น้อง ดีไทยควายไทยนาส่วนนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่ามักถ่ายหูมเนาะเพนจะเตรียมไว้ให้จะมีป้ายสำหรับนางถ่ายหูสวยงามไว้เป็นที่ระลึกของแต่ละทานที่อยากมาพนจะใส่คำว่าสบายดีร้องพระบางสละละ เ้าวทายไว้เป็นที่ะลืกจน,นมาทางด้านอีกกาไม่ยังคือเห็ดเป็นตูบก,กระโจมสีขาวเป็นบอน,นบอนนอนบาหรือบอนอยางบนนอนเนาะอัจยาบรรยากาศสุนยอดเลยนาะหุน่นลดไฟมาแล้วเอาลดไฟไปแล้วลดไฟน้อยไปยจหน่อยห้อจังนนำเขาไปเบิ่ง ขบวนรถไฟขบวน4เรื่องรถไฟร้านสร้างบ่จักคั่นเนาะรถไฟไปก่อนแล้วล่ะบ่จนเฮาจังไปเบิ่งอ้ยจ้ะรถไฟรถไฟรนี่รถไฟมาแล้วไปเดี๋ยวไป,ไปจองตัวก่อนรถไฟน้อยโอ้มาทางด้านวิวท่งนา,ากลางเขาเอา้าบ่ทันรถไฟล่ะดิ อานจันยังเข้าไปใกล้รถไฟผัดไปกอนซ้ำเดี๋ยวฮันยังไปหลัดทั้งหน้าคุณก็ได้จุกจักจุกจักไปคูนมีจักตูก้หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตู้รวมทั้งหวัวพร้อมไปเดย้ yeah, สถานีรถไฟนะคนมาเทียบทา่าละ อถไฟน้อยเ็นได้บอลเกาะตูพ้พนกับธรรมดาได้เดสำหรับอันที่นั่งของรถไฟเด้วหนึ 1, 2, 3, 4, ออ่งสอสส่หาตู้หนึ่งนั่งได้หาคนพี่น้องทั้งหมดมีอยู่จากตู้หตู้เออสตู้เนาะอีกตู้หนึ่งเป็นตู้หัวตู้หนึ่งนั่งได้หาคน สถานีหลวงพ่อบางข่ายอดมะเพ๊ <laughs> ะพอดีโซฟีพ่พันจิไทยพูกไพหลานเพื่อน <c oughs> โอ้สุดเดียวกับอันสีของรถไฟเลยน <c oughs> เนาะมี <c oughs> ขบวนนี่ <c oughs> มียูซีตัวอันนี้บอนโซเฟอร์เพลินครับ <c oughs> โอ้บางทางด้านหนารถไฟก่อนพี่น้ <c oughs> องแบกงามๆเด้ <c oughs> ไฟรุ่นเนี้ยนะ รถไฟฟ้าสงสัยต้องเป็นรถไฟฟ้าขาบวนล้านสร้างแน่นอนงามงามงามเอาขันชีพันกัต้องได้ซื้อปีน้ำพนน่นได้รู้สึกว่าปีหนึ่งจะหาสิบพันนี่แหละพี่น้องสำหรับหอบหนึ่งกัไปไกลเติบแต่พจน์เลยนในบริเรียน,น,ยนอมหอบส่วนพุ่นสุกพ้นอยู่เลยเนะาะไอ้สมยุวไป ตามเส้นทางแล้วก็เขามาจอวเทียบทาขึ้นคือเก่า